สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายทองเด้อจ้า ป๊าด ก็มาฮ้อนคักแท้มื้อนี้ หดสวนล่ะจ้า หดต้นบักหุ่ง หดต้นกล้วย หดต้นบักมี่ แล้วแล้ว ยายสิพาไปเบิ่งเห็ด เห็ดแปลงอันสีแหล่ๆ นั่นจ้า มื้อวานนี้เก็บแปลงนี้จ้า แปลงที่มีลังกระดาษ ลังกระดาษคลุม ก็ยายสิเอาลังกระดาษคลุมนั่น ยายอยากเห็นความแตกต่างระหว่างกระดาษกับผ้ายาง อันใดสิฮ้อนกว่ากันนั่นนะ พาไปเบิ่งจ้า นี่เด้อจ้าเด้อ แปลงนี้มันเป็นผ้ายาง ซึ่งมันสิฮ้อน ฮ้อนอีหลีอีหลอ กลางเว็นมานี่ฮ้อนแบบฮ้อน ฮ้อนคักๆ แน่ๆ มันสิฮ้อน ยายเห็นที่เขาเจ้าเอาเฟืองปกเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฟืองปกนี่ประมาณว่าเฟืองน่ะมันสิบ่ฮ้อนส่ำผ้ายาง ยายคิดว่าเด้ ยายคิดว่ามันสิบ่ฮ้อนส่ำผ้ายางอะนะ อันนี้ผ้ายาง ผ้ายางหนา ผ้ายางหนาเฮ็ดให้ฮ้อนโพดบ่หรือจั่งใด ก็ว่ามันเกิดช้ากว่าแปลงที่เอาอันลังกระดาษ ลังกระดาษน่ะ มันบ่ฮ้อนโพดหรือจั่งใด แต่ว่าแปลงนี้นั่น แปลงนี้นี่มัน วานมันบ่เห็นเด้ วานนี่บ่ทันได้เห็นอิหยัง อันฝ้าขาวๆ นี่ก็บ่เห็น อ้าย อ้าว อ้าว พี่น้องคะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว อ้าว มันมีอยู่เลาะขี้ดินพี้พี่น้องหวะ อ่ะ มันมีอยู่ขี้ดินพี้ อ่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อ มันไปเห็นแล้วว่าหั่น สองสามดอก อ้าว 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 <laughs> อะป๊าด ส่ำกำปั้นนี่บาดนี่ละ บ่มีอยู่กองเลย บ่มีอยู่กอง แต่ว่ามันมีอยู่ขี้ดิน <laughs> เป็นหยังคือมันมีอยู่ขี้ดินบาดนี่ละ แต่ว่าบ่หลาย บ่หลาย อ้าว บ่หลายพี่น้อง บ่หลาย เอาเบิ่งแปลงนี่ดู เอาเบิ่ง มาเบิ่งกองนี่ เบิ่งกองนี่ดูสิมีบ่ ว้าย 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 พี่น้องละ เว้ย <laughs> บ่แม่นสิเกิด บ่แม่นสิเกิดนำก้นคือเพิ่นว่านี่บ่ เพิ่นว่าถ้าบ่เห็นฝ้าขาวๆ ก็อย่าเพิ่งรื้อมันออกเด้อ ว่าซั่น มีผู้ว่าอยู่เด้ อย่ารื้อมันออก เดี๋ยวมันสิค่อยเกิดนำก้นดอกว่าซั่น เดี๋ยวพี่น้อง นี่ นี่ นี่สามดอก เอาบุ้ย อุ้ย อย่าเคลียร์เบิ่ง <laughs> อย่าเคลียร์เบิ่งเด้อบาดนี้ โอ้ย <laughs> โอ้ย พี่น้องเด้อ พี่อยู่นอกๆ พี้เด้ อยู่นอกๆ บ่แม่นอยู่เทิงกองมันเด้ อยู่นอกๆ พี้ เอาเว้ย ว้าย มีอีกบ่น้อบาดนี้ ว้าย พี่น้อง บ่เห็นฝ้าขาวๆ เด้พี่น้องละ แต่ว่า นี่ นี่พี่น้องละ นี่ ว้าย แล้วก็นี่ นี่ นี่ ใกล้ๆ กันมานี่ นี่ เหลือ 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 นี่ มันอยู่ในฟางพุ้น เอาเว้ย ว้าย <laughs> ว้าย เกือบมันยายรื้อถิ่มเนาะนี่เนาะ แต่ว่าแปลง อุ๊ย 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 ล้ม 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 แต่ว่าอันแปลงนี่ อันสองแปลงนี่นี่ ก็เฮ็ดลุนหมู่ เฮ็ดลุนหมู่ บาดนี้ เฮ็ดลุนหมู่ เพราะว่าอยากฮู้ว่ามัน 14 มื้อ 15 มื้อนี่ มันสิเกิดพร้อมกันบ่ จั่งซี้นะ ความคิด บาดนี้สรุปแล้วเด้ บาดนี้ สรุปแล้วว่ามันก็ 14 มื้อส่ำกัน 14 มื้อส่ำกันจ้าพี่น้อง เอาพี่น้อง สรุปแล้วก็คือมีอยู่เนาะ สรุปแล้วมีอยู่ บ่แม่นว่ามิดจี่หลีไปซะเลยหั้นนะ มีอยู่ มีอยู่จ้า มีอยู่ เดี๋ยวยายสิได้ สิเบิ่งไปอีกจ้า มีหน่อยก็เป็นความรู้หน่อย มีหลายก็มีความรู้หลายพี่น้อง คันมันบ่มีซะเลย แฮ่งความอยากค้นหาแฮ่งหลายกว่าเก่า <laughs> มึงเป็นหยังมึงจั่งบ่เกิด <laughs> สำหรับยายเด้อ เหลี่ยมให้คานกูสิล้ำบ่ได้ มึงเกิดยากเกิดซ่าแท้ สินำเอาเด้อ สรุปแล้วเกิด กำลังเกิด มื้อนี้เห็น มื้อนี้เห็น หรือมื้ออื่นอาจสิหลายกว่าเก่าบ่จัก อันนี้มื้ออื่นถ้าเบิ่งใหม่ <laughs> มื้ออื่นถ้าเบิ่งใหม่ โอ้ย มันเฮ็ดให้ยายอยากออกมาคักพี่น้องเอ้ย จะมันให้อยากออกมาหา อยากย่าง อยากย่างพี่น้อง ลืมฮอดเจ็บแอว <laughs> ลืมว่าเจ็บแอวพี่น้อง มื้อแลงวานนี่กะออกมาเก็บอันแปลงเก่า แปลงน้อยๆ ที่ยายเก็บใส่กะต่านั่นล่ะ ออกมาเบิ่งก่อนหน้าว่าซั่น ได้อยู่เจ็ดดอกพี่น้อง ได้เจ็ดดอกก็ใหญ่เติบพู้นล่ะ ก็ได้กินแลงย้อนเด้ ได้กินแลงย้อนอยู่ ยายป่นนั่นน่ะ โอ้ย กินบ่เบิดดอกยายผู้เดียว <laughs> กินนำกันนั่นล่ะวะ มีแต่ผู้มักป่นเห็ด <laughs> จ้า อันกองฟางที่เห็นนั่นล่ะจ้า อันสิเฮ็ดใหม่ อันสิกำลังสิเริ่มเฮ็ดใหม่ มื้อนี้ยายสิออกมาเฮ็ดแปลงมันอยู่จ้า มาเฮ็ดแปลงมันไว้ อันบ่ทันได้ไปเบิ่งเชื้อมัน อันร้านขายก็พากันปิด <laughs> ปิดเล่นสงกรานต์ <laughs> มื้อนี้คือสิเปิดแล้ว คือมันสิปิดหยังดนแท้แม่นบ่ <laughs> โอ้ย สะออน สะออน อันลูกหลานพากันเล่นน้ำ สมว่าบ่ได้เล่นหลายปีเนาะจ้าเนาะ พี่น้องเนาะ ว้าย ยายไปวัดแหม ยายไปวัดน่ะ นำทางน่ะ ได้คอยตอดไปรถนั่นน่ะ ขนาดรถยาย <laughs> รถตู้คักๆ มันยังสาดนะพี่น้อง คันแม่นแบบอันบ่มีกระจกมาพี่น้อง เปียกเบิดข้างใน เพราะว่ามันแม่นซะเหลือเกิน <laughs> สาดแม่นเป็นแม่นพี่น้อง โอ้ย จะแม่นเขาแม่นคัก แต่ว่าก็ดีเรื่องอยู่ดอกพี่น้องว่ามันเห็นประเพณีเก่าๆ เฮาลูกหลานเคยเล่นน้ำเนาะ บ่ได้ว่ากัน บ่ถือบ่สากัน เทศกาลเล่นน้ำ เทศกาลอันซุ่มเย็น เขาเล่นจั่งซั้นแล้ว เขาก็บ่แม่นเล่นแต่อยู่หนทางดอก มันก็สิไปสรงผู้เฒ่าผู้แก่อยู่คือเก่าล่ะ สรงน้ำพระแล้ว สรงผู้เฒ่าผู้หยัง เขาก็จั่งออกมาเล่นดอก คือผู้เฒ่าเฮาแต่ก่อน แต่ก่อนเฮาก็เป็นสาว <laughs> เคยเป็นสาวมาก่อน <laughs> โอ้ย เบิ่งแล้วก็ม่วนนำลูกนำหลานพี่น้อง นอนอยู่นำหนทางก็มันเมื่อย <laughs> เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีกว่ามันสิตื่นเต้นกว่าเก่าบ่ ยายอยากแน่ใจ แน่ไปทางแน่ใจอยู่ว่ามันสิขึ้นหลายกว่ามื้อนี้ <laughs> แน่แต่ใจเจ้าของ <laughs> เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ โชคดีอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน หวัดดีจ้า